ขยะชุมชนไม่ได้สร้างปัญหาให้กับเราเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบและห่วงใยมาโดยตลอด พระองค์ทรงใช้เวลาคิดค้นหาวิธีที่เหมาะสมกับประเทศไทย ที่ต้องง่าย ประหยัด และใครๆก็ทำได้ ในที่สุดได้พระราชทานพระราชดำริในการกำจัดขยะชุมชน ด้วยวิธีธรรมชาติช่วยธรรมชาติ อันเป็นที่มาของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นำความปลาบปลื้มสู่ประสบนิกรทุกคน
ขยะสร้างปัญหากับพวกเราเยอะ เพราะว่าถ้าขยะเยอะทิ้งขยะไม่เป็นที่เนี่ย มันจะส่งกลิ่นเหม็น ขยะเยอะขึ้นเมื่อไหร่มันก็เน่า พวกสัตว์เลื้อยคลานก็เยอะบางทียุงเยิงก็มารบกวน
คนไทยอะค่ะยังยังไม่นิยมที่จะทิ้งขยะแบบว่าแบ่งแยกให้ถูกต้องอะค่ะ อย่าละเลย เพราะว่าเป็นบ้านเมืองของเราเราก็น่าจะช่วยๆกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนทำให้เกิดขยะขึ้น ครอบครัวหนึ่งไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่ามีเราเพียงคนเดียวเท่านั้น ปริมาณขยะก็คงจะไม่สร้างปัญหาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเรานำขยะจากหลายครอบครัวหลายบ้านมากองรวมกัน ก็จะเกิดปริมาณขยะขึ้นมากมายมหาศาลเลยทีเดียว จนกลายเป็นปัญหาอย่างนี้ล่ะค่ะ หากว่าเราปล่อยปัญหาไว้อย่างนี้ ปริมาณขยะที่มากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน ก็จะสร้างปัญหาให้กับเราและก็ชุมชนของเราอย่างแน่นอนค่ะ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า เราทุกๆคนสามารถที่จะช่วยกันลดปริมาณขยะที่จะออกจากบ้านเรือนของเราให้น้อยลงไปได้ ด้วยสองมือของเรานี่แหละค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็มีวิธีการแบบง่ายๆสบายๆที่ใครๆก็สามารถจะทำได้มาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ ท่านผู้ชมจะได้ทราบแล้วล่ะค่ะว่า ขยะกำจัดง่ายด้วยมือคุณเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในกองขยะก่อนนะคะ จะได้เข้าใจการกำจัดขยะอย่างง่ายๆที่ดิฉันจะแนะนำค่ะ โอ้โห ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อกำ ครับตอนนี้ก็กำลังเอ่อดูโครงสร้างของขยะชุมชนนะฮะของขยะชุมชน
อ๋อ โครงสร้างของขยะเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โหเป็นยังไงคะโครงสร้างของขยะ
ก็โดยทั่วไปชุมชนมันก็จะประกอบไปด้วยขยะที่ดังที่เห็นเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นพวกที่ย่อยสลายได้ง่ายๆนะครับและขยะเปียกขยะเปียกนี่ก็คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองก็คือขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ก็อย่างเช่นพวกพลาสติกพวกเหล็กพวกแก้วพวกนี้นะฮะเอ่ออีกประเภทหนึ่งประเภทสุดท้ายก็คือขยะอันตรายนะครับ
ค่ะ ขยะชุมชนก็มีสามประเภทใหญ่ๆอย่างนี้แหละค่ะ ขยะที่ต้องทำความเข้าใจเพื่อพิชิตด้วยสองมือของเรา ก็คือขยะอินทรีย์ หรือขยะที่เป็นผลผลิตมาจากสิ่งมีชีวิต พวกนี้ย่อยสลายได้ เอ๊ะ แล้วขยะที่มันสามารถย่อยสลายในตัวของมันเองได้เนี่ยทำได้ยังไงอะคะ
ครับก็โดยทั่วไปตามธรรมชาตินะฮะเขาจะมีการย่อยสลายในตัวเองของเขาอยู่แล้วโดยอาศัยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ตามสภาพภูมิประเทศต่างๆเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขาก็จะย่อยสลายโดยอาศัยปัจจัยของออกซิเจนนะครับลมฟ้าอากาศอุณหภูมินะครับในการช่วยกันย่อยสลายของเขาในตัวอยู่
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
ครับ
มาดูภาพจำลองเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะคะ ขยะของเราแต่เป็นอาหารของพวกจุลินทรีย์ค่ะ ในการกินขยะ พวกมันต้องการออกซิเจนไปเป็นพลังงานในการย่อยสลาย โดยจะปล่อยน้ำย่อยออกมาสลายให้กลายเป็นสารอนินทรีย์ โมเลกุลเล็กๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ การกินจะมีความร้อนออกมาด้วย และที่สำคัญจุลินทรีย์จะปล่อยอิเล็กตรอนออกมา ถ้ามีตัวรับอิเล็กตรอนซึ่งมีอยู่ในพวกดินละเอียดละเอียด จะทำให้การย่อยสลายเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ถ้าขยะเยอะ ออกซิเจนจะถูกใช้จนหมด และขยะก็จะย่อยสลายไม่ทัน จุลินทรีย์พวกที่ไม่ใช้ออกซิเจนจะเข้ามาทำงานแทน การย่อยสลายของพวกมันทำให้เกิดก๊าซเหม็นๆ อย่างพวกมีเทน ก๊าซไข่เน่า และแอมโมเนียด้วย คราวนี้คงทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะ ขยะถ้ากองอยู่รวมกันมากๆ ทั้งย่อยสลายยาก และก็ทิ้งปัญหาไว้กับสิ่งแวดล้อมมากมาย พอเข้าใจกลไกต่างๆในกองขยะ คราวนี้ง่ายแล้วค่ะ เพราะวิธีกำจัดขยะที่จะแนะนำนั้น เป็นของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่นำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับการนำธรรมชาติช่วยธรรมชาติ มาประยุกต์ใช้ในการกำจัดขยะ เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนี่เองค่ะ ที่นี่จะเป็นแหล่งศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะคะ โดยนำไปประยุกต์ใช้ในการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียค่ะ แต่ว่าตอนนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการกำจัดขยะกันก่อนค่ะ เราจะได้ทราบกันแล้วล่ะค่ะว่าสองมือของเรานั้นสามารถที่จะกำจัดขยะด้วยวิธีง่ายๆได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ อุ๊ยท่านผู้ชมคะ ดิฉันพบเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานกันอยู่พอดีเลยค่ะ งั้นเราไปคุยกับพวกเขากันก่อนเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือทีมนักวิจัยของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะอาจารย์คะตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังตั้งใจฟังอย่างมากเลยนะคะว่ากระบวนการในการกำจัดขยะด้วยวิธีธรรมชาติช่วยธรรมชาติเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ
หลักการของธรรมชาติช่วยธรรมชาติไม่มีอะไรยุ่งยากครับเพราะในโลกของเรานี้นะครับปกตินี่
ค่ะ ค่ะ
เรามีสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตอยู่ร่วมกันธรรมชาติเขาบอกจะช่วยยังไงก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มันขยะนั้นโดยทั่วๆไปจะมีจุลินทรีย์ทุกชนิด
อืม
จะย่อยโปรตีนจะย่อยไขมันจะย่อยพวกพวก เส้นใยจะมีหมดทุกอย่างสิ่งที่จะต้องทำก็คือ
ค่ะ
แบคทีเรียนั้นหรือพวกจุลินทรีย์นั้นต้องการออกซิเจน
อ๋อค่ะ
ในการที่เป็นพลังงานในการช่วยย่อยสลาย
ค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะให้แบคทีเรียมีออกซิเจนตลอดเวลา
โอ้โฮ
ดังนั้นหลักการของเราก็คือว่า เราทำเป็นลักษณะของ กล่องคอนกรีต
ค่ะ
แล้วเอาขยะใส่
ค่ะ
ให้มีการระบายน้ำโดยใส่ทรายข้างล่างนะแล้วก็เอา
ค่ะ
เอาดิน ที่ละเอียดจริงๆละเอียดหมายความว่าเป็นดินเหนียวยิ่งดีนะแต่ว่าเป็นผงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นชั้นๆกับขยะรวมขยะนี่เราต้องลดน้ำ
ค่ะ
น้ำก็ทำอุณหภูมิลดลง
ค่ะ
น้ำก็นำออกซิเจน
ค่ะ
น้ำก็นำพวกตัวรับอิเล็กตรอนจากดิน
อืมค่ะ
ดินนั้นมี
ค่ะ
ทำให้การย่อยสลายดีขึ้นนี่หลักอยู่ตรงนี้จริงๆ
ค่ะ คุณจุลบุตรเจ้าหน้าที่โครงการแหลมผักเบี้ยจะอธิบายให้เราดูต่อค่ะที่เราเห็นอยู่นี่นี่เป็นกล่องคอนกรีตใช่ไหมคะที่จะกำจัดขยะ
ใช่ครับ
ค่ะเรามีรูปแบบหรือว่าหลักเกณฑ์ในการออกแบบกล่องคอนกรีตนี่อย่างไรบ้างคะ
ครับผม ตัวกล่องคอนกรีตที่เรา คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาเนี่ยฮะจะใช้
ค่ะ
กับชุมชนขนาดใหญ่นะครับผมชุมชนขนาดใหญ่ซึ่งเราได้มีการ
ค่ะ
คำนวณดูว่าคนเราคนหนึ่งเนี่ยจะเกิดขยะอินทรีย์นะครับหรือว่าขยะที่ย่อยสลายได้เนี่ยประมาณครึ่งครึ่งกิโลนะครับผมประมาณครึ่งกิโลดังนั้นเขาก็สามารถที่จะรองรับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปริมาณขยะได้ประชากรเนี่ยประมาณ สี่พัน นะครับชุมชนได้ประมาณสี่พัน
อ๋อ ตอนหนึ่งกล่องคอนกรีตเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ โดยสัดส่วนของเขาเนี่ยเขาจะมีความกว้างนะฮะสองเมตร
ค่ะ
ครับความยาวประมาณสามเมตรนะครับแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบนะครับผมเมตรห้าสิบเราจะเริ่มต้นด้วยการที่ใส่ทรายปูพื้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปูปูพื้นทรายลงไปนะครับหนาประมาณสักสิบเซนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เพื่อที่จะช่วยในการกรองนะครับกรองเศษสิ่งที่จะเกิดจากการย่อยสลายนะครับผมชั้นต่อมาเราก็จะมีการใส่ขยะนะครับใส่ขยะ
ค่ะ อืม
หนาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า เซนได้นะครับผมต่อมาเราก็จะใช้ใส่ชั้นดิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้คือเราเน้นที่ใช้ดินเนี่ยเป็นตัวช่วยในการย่อยสลายนะครับทับไปพอกลบหน้าหนาประมาณสักห้าเซนนะครับหรือว่าเพียงพอที่ก็กลบหน้าลงไปนะครับตรงนี้เรานับเป็นหนึ่งชั้นนะครับผมพอหลังจากนั้นเราก็จะทำเป็นชั้นขยะแล้วก็ชั้นดินขึ้นมาต่อไปต่อไปเรื่อยๆถูกต้องครับผม
อืมค่ะ ค่ะ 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 อืมสลับกันไปเรื่อยๆเหรอคะอ๋อ ค่ะ อ๋อ ใส่ดินลงไปแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
สลับกับใส่ขยะนะคะสลับกันไป
ใช่ครับ ดินที่เราใช้นะฮะจะเป็นดินในลักษณะที่ป่นนะครับมีความละเอียดที่สูงเพราะว่าเขาจะช่วยในการย่อยสลายได้
อ๋อ ทำกี่ชั้นคะ จนกว่าจะเสร็จขั้นตอนน่ะค่ะ สลับกันไปแบบเนี้ยค่ะ
ครับในชั้นของเราเนี่ยจะทำประมาณสามชั้นนะครับเพราะว่าชั้นหนึ่งจะหนาประมาณสักสามสิบเซนถึงสี่สิบห้าเซนนะครับผม
อ๋อค่ะ
พอหลังจากเราทำเสร็จเนี่ยเราจะมีการรดน้ำดินจะมีตัวประจุที่จะไปช่วยรับอิเล็กตรอนนะครับผมจากการย่อยสลายถ้าไม่มีตัวมารับอิเล็กตรอนเนี่ยจะทำให้การย่อยสลายเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับจะทำให้ขยะปุ๋ยที่เราได้เนี่ยมีคุณสมบัติที่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พอการรดน้ำเสร็จเนี่ยน้ำจะเป็นตัวพาพาเจ้าประจุต่างๆเข้าไปคลุกเคล้านะครับเข้าไปคลุกเคล้า
ค่ะ อ๋อค่ะ
กับเจ้าตัวขยะแล้วทำให้สัมผัสกันดีขึ้นครับ
ก็เรียกได้ว่ากล่องคอนกรีตนี่สร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดขยะระดับชุมชนเลยใช่ไหมคะเอ๊ะ
ใช่ครับ
ถ้าแบบนี้เราจะนำวิธีการกล่องคอนกรีตกำจัดขยะเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับในครัวเรือนได้ไหมคะ แต่ละครอบครัวอาจจะเป็นตามสัดส่วนที่เล็กลงไปอย่างนี้ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับถ้าเรามีภาชนะอะไรเราใช้ภาชนะนั้นได้เลยครับผม
อ๋อ ค่ะ เรียกว่าเป็นโอ่งก็ได้ใช่ไหมคะเป็น
ได้ครับ
เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไรท่อก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ได้ครับ
เรียกได้ว่าหลากหลาย เอ่อ รูปแบบที่จะทำได้ แต่เพียงแต่ว่ากระบวนการขั้นตอนนั้นต้องถูกต้องตามที่ทางโครงการได้คิดค้นขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตำบลพลับพลานารายณ์จังหวัดจันทบุรีนะคะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้นำเอาวิธีการกำจัดขยะตามโครงการแหลมผักเบี้ยไปประยุกต์ใช้จนเกิดประโยชน์มากมายเลยล่ะค่ะ เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์เป็นเทศบาลขนาดกลางในจังหวัดจันทบุรี จัดเก็บขยะมากำจัดด้วยกล่องคอนกรีต หลังจากแยกขยะเจ้าหน้าที่ก็นำขยะเข้าหมักในกล่องคอนกรีต โดยใช้ดินละเอียดกลบระหว่างชั้น จนครบสามชั้น แล้วรดน้ำค่ะ
อยากจะเชิญชวนท้องถิ่นหรือองค์กรต่างๆนะครับหันมาร่วมมือกับโครงการพระราชดำรินะครับเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
สามสิบ วันได้ปุ๋ย เอามาใช้ในการเพาะพืชผัก และมีแผนจะขายปุ๋ยสร้างรายได้ให้แก่หน่วยงานด้วยค่ะ
อันนี้นะคะคือปุ๋ยที่ได้มาจากการหมัก ใช้เวลาหมักสามเดือนที่ตามที่ได้ผ่านกรรมวิธีมาแล้วนะคะค่ะจะเห็นว่ามีเศษของอินทรีย์ ซากอินทรีย์ต่างๆนะคะได้มีการย่อยสลายแล้วนะคะตามนี้ส่วนหนึ่งนะคะเราได้นำปุ๋ยเนี่ยค่ะมาเพาะ กล้าไม้นะคะกล้าไม้ต่างๆที่ที่เห็นอยู่ในแปลงนี้
ลุงชูชาติ ชาวบ้านชุมชนย่อยที่หนึ่งคลองตะเข้ เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ ก็เอาเทคนิคง่ายๆของโครงการแหลมผักเบี้ย มาใช้ในการกำจัดขยะในครัวเรือน
ครั้งแรกนี่มันพอมีทรายทรายใส่ไปก่อน ทรายใส่แล้วก็ใส่ขยะแล้วก็ใส่ดินแล้วก็ ใส่ดินเป็นชั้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 นแล้วก็แล้วก็รดน้ำทุกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก็ลองรดน้ำครั้งหนึ่ง เพราะมันจะได้ เอ่อทำให้ ขยะนี่ย่อยสลายดินมันก็จะชุ่ม นะแต่ถ้าหากว่าปล่อยโดยไม่รดน้ำอะไรแล้วมันก็ไม่ ไม่ย่อยสลายง่าย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการประยุกต์พื้นที่ล้างรถมาใช้เป็นที่กำจัดขยะ เป็นอย่างไรคะ ทำไม่ยากอีกทั้งประหยัด ขยะกำจัดง่ายด้วยมือคุณจริงๆค่ะ ในการนำองค์ความรู้ไปใช้ทางโครงการแหลมผักเบี้ยก็พบปัญหาคือ ชาวบ้านมักลืมรดน้ำเพื่อลดความร้อนในบ่อขยะทุกสัปดาห์ และที่สำคัญไม่ยอมแยกขยะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ วิธีการในการที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เป็นประโยชน์ ซึ่งมาจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยนะคะ ไปสู่ชาวบ้านเนี่ยเรามีกระบวนการวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อืม ก็คือจากในเรื่องของขยะเนี่ยนะคะจากการที่เราศึกษาสภาพนะคะของสังคม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความรู้ของเรื่องขยะเนี่ย
ค่ะ
พบว่าประชาชนเนี่ยยังนำขยะเนี่ยคือทิ้งรวมกัน ยังไม่มีการแยกประเภทของขยะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือขยะเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นขยะอินทรีย์ทั้งหมด ถ้าเราลดตรงนี้ได้เนี่ยปัญหาขยะจะลดลงไป
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งทุกคนช่วยร่วมมือช่วยกันทำเนี่ยค่ะ จนเกิดการสำนึกนะคะที่ดีมีการตอบโต้ต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยเราก็จะเกิดทักษะและความรู้ในการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีค่ะ
น่าอัศจรรย์ที่ธรรมชาติสามารถช่วยธรรมชาติในการกำจัดขยะที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์จริงๆ นี่เป็นเพราะพระอัจฉริยภาพอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเล็งเห็นปัญหาการเพิ่มขึ้นของขยะมูลฝอยชุมชนและทรงคิดค้นวิธีการที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยคือการนำกลไกตามธรรมชาติมาใช้ในการกำจัดขยะ ทุกชุมชนสามารถทำได้ง่ายๆและประหยัด ดังความในพระราชดำริตอนหนึ่งว่า ปัญหาสำคัญคือเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องน้ำเสียกับขยะ ได้ศึกษามาแล้วเหมือนกันทำไม่ยากนักในทางเทคโนโลยีทำได้แล้วในเมืองไทยเองก็ทำได้ เดี๋ยวนี้กำลังคิดอยู่จะทำแต่ติดอยู่ที่ที่จะทำ และนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ได้นำแนวพระราชดำริมาก่อสร้างเทคโนโลยีการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ องค์ความรู้ที่ได้ได้พิสูจน์แล้วว่าหลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาติสามารถกำจัดขยะได้จริงปัจจุบันได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านแปดศูนย์ทั่วประเทศ
โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระดำริ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านทรงคิดขึ้นมา เราในฐานะเป็นพระสงฆ์นิกรของท่าน ควรที่จะได้ตระหนักในสิ่งเหล่านี้ ต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน หรือองค์กร อื่นๆไม่ว่าจะองค์กรบริหารส่วนจังหวัดก็ดี บริษัทห้างร้านก็ดีก็จะเกิดประโยชน์ กับเรื่องของการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสีย ของประเทศไทยในอนาคตไม่มากก็น้อย
ท่านผู้ชมคะวิดีทัศน์ชุดขยะกำจัดง่ายด้วยมือคุณก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าวิธีการกำจัดขยะตามวิธีการของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะติดต่อขอรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์สี่เก้าปนฝเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์สาม ตามที่ปรากฏให้เห็นอยู่นี้นะคะ เมื่อขยะถูกกำจัดหรือถูกทำให้หลุดรอดออกมาสู่สิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ธรรมชาติของเราก็จะสวยสดงดงาม ลูกหลานของเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะยั่งยืนตลอดไป อย่าลืมนะคะ ขยะกำจัดง่ายด้วยมือคุณ สวัสดีค่ะ